สุทัสสาชาวนาผู้ศรัทธา ในสมัยพุทธกาลมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งทรงพระนามว่า สมณโคดม หรือพระโคตรพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ในป่าอิสิปตนมฤคทายวันในนครสาวัตถีทรงสั่งสอนธรรมะเพื่อปลดปล่อยสรรพสัตว์จากทุกข์และความมืดมน ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำคงคามีชาวนาชื่อ สุทัสสา เขาเป็นคนที่มีศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธเจ้า แต่เนื่องจากการทำมาหากินเขาไม่สามารถเดินทางไปฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าได้ทุกครั้ง แต่ทุกครั้งที่มีโอกาสเขาจะเดินทางไปกราบนมัสการพระพุทธเจ้าเสมอ วันหนึ่งขณะที่สุทัสสากำลังไถนาตามปกติจู่ๆท้องฟ้ามืดครึ้มเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมทุ่งนาเขาไม่สามารถทำงานต่อได้สุทัสสาจึงคิดในใจว่าข้าพเจ้าน่าจะใช้เวลานี้ไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า สุทัสสาออกเดินทางไปยังสถานที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่เขาเดินทางผ่านป่าเขาและแม่น้ำหลายแห่งจนกระทั่งมาถึงอิสิปตนมฤคทายวันเมื่อถึงที่นั่นเขาได้พบกับพระพุทธเจ้าและได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นสุทัสสากราบนมัสการพระพุทธเจ้าและเล่าถึงความยากลำบากที่ต้องเผชิญในการเดินทางมาพระพุทธเจ้าทรงรับฟังด้วยความเมตตาและตรัสว่า สุทัสสาความพยายามและศรัทธาของท่านนั้นยิ่งใหญ่ท่านได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความศรัทธาและความภาคเพียรนั้นสามารถทำให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคใดๆหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าได้เทศนาเกี่ยวกับอริยสัจสี่ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญที่ช่วยให้สรรพสัตว์สามารถหลุดพ้นจากทุกข์และความทุกข์ สุทัสสาได้ฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าด้วยใจที่สงบและเปิดกว้างเขาได้เข้าใจถึงความหมายของอริยสัจสี่และสามารถนำหลักธรรมไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ เมื่อกลับมาถึงบ้านสุทัสสาได้เล่าเรื่องราวและหลักธรรมที่ได้รับฟังจากพระพุทธเจ้าให้แก่ครอบครัวและชาวบ้านในหมู่บ้านทุกคนต่างมีความศรัทธาและปฏิบัติตามหลักธรรมจนทำให้หมู่บ้านเล็กๆนั้นเต็มไปด้วยความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรือง ตั้งแต่นั้นมาสุทัสสาได้กลายเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของหมู่บ้านช่วยเหลือชาวบ้านให้เข้าใจและปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าและสืบทอดศรัทธาในพระพุทธเจ้าไปยังรุ่นต่อๆไป เรื่องราวของสุทัสสาเป็นเครื่องยืนยันถึงพลังของศรัทธาและความภาคเพียรในการเดินทางสู่ความรู้แจ้งและเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าและดำเนินชีวิตตามหลักธรรมของพระองค์